สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาสรุปอาณาจักรกันดีกว่าครับ เราจะมาพูดถึงอาณาจักรอันแสนยิ่งใหญ่ในอดีต แล้วก็สรุปมันมาให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ ในระยะเวลา 20 นาทีครับ วันนี้เองเนี่ยเราก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวของอารยธรรมของมองโกให้กับทุกคนได้รู้กัน เวลาเราพูดถึงมองโกเนี่ยหลายๆคนคงจะนึกถึงชื่อหนึ่งขึ้นมาได้ ผมมั่นใจเลยว่าอาจจะเป็นชื่อหนึ่งแล้วก็ชื่อเดียวที่คุณนึกออกเกี่ยวกับมองโกด้วยซ้ำนั่นก็คือเจงกิสข่านนั่นเองครับ ชายคนนี้นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้จากชนเผ่าเล่ร่อนที่เล่ร่อนไปมาไปตามฤดูกาลใช้ชีวิตเลี้ยงแกะชิวๆกลายเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของยุคของตัวเองมาได้ และกลายเป็นอาณาจักรที่มีอาณาเขตเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมาในอาณาจักรที่มีดินแดนต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือแบบเป็นปึกแผ่นเดียวกันน่ะมองโกเนี่ยใหญ่ที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมาแล้วนะครับในจุดพีคของอาณาจักรมองโกเนี่ยใหญ่ยาวมากๆตั้งแต่เกาหลีไปถึงยูเครน ตั้งแต่ไซบีเรีย ลงมาถึงจีนตอนใต้อาณาจักรอันแสนกว้างใหญ่ไพศาลนี้นั้นมีเนื้อที่มากกว่า 24 ล้านตารางกิโลเมตร แต่ท่านผู้ชมอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันเริ่มต้นได้ด้วยจุดเริ่มต้นที่แสนธรรมดาและถ่อมตัวเหลือเกินครับ วันนี้แหละเราจะพาทุกคนไปฟังตั้งแต่เริ่มต้นของอาณาจักรมองโกยันล่มสลายเลย ชนเผ่าเล่ร่อนเนี่ยจริงๆก็มีมาก่อนยุคของมองโกอีกนะครับ แล้วก็มีมาอยู่เรื่อยๆ มองโกเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็มองโกในเวลานั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นชนเผ่าที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยนะครับ เป็นชนเผ่าเล่ร่อนที่มักจะรบกันเองด้วยซ้ำนะครับ ผมก็จะแตกเป็นเผ่าเล็กเผ่าน้อยอะไรเข้าไปกันอีกนะ แตกเป็นแคลนนู้นตระกูลนี้ตระกูลนั้นแยกย้ายกันไปครับ ซึ่งคำว่าเล่ร่อนนี้เองเนี่ยไม่ได้แปลว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีบ้านอยู่นะ ไอ้คำว่าเล่ร่อนตรงนี้ก็คือการที่พวกเขาเนี่ยปักหลักอยู่ที่หนึ่งในช่วงฤดูร้อน แล้วพอเปลี่ยนฤดูไปฤดูหนาวปุ๊บก็ย้ายที่นะครับผมก็จะย้ายไปย้ายมาตามฤดูกาลครับไม่ใช่ว่าโอ๊ยไม่มีบ้านอยู่เดินทางไปเรื่อยๆเขาก็จะมีจุดของเขาอยู่นั่นเอง ซึ่งชนเผ่าเล่ร่อนเองเนี่ยก็มีการค้าขายกับคนที่ปักหลักลงหลักปักฐานไว้อยู่ในพื้นที่รอบๆนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจุดตั้งเต็นท์มันก็ไม่ได้ไกลไปจากจุดที่มีผู้คนอยู่อาศัยมากมายเท่าไหร่ครับชนเผ่ามองโกเองเนี่ยอย่างที่บอกกันไปว่ามักจะรบกันเองนะครับผมซึ่งก็มีการเมืองภายในมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการได้รับความสนับสนุนจากทางฝั่งของจีนเอง หรือว่าความไม่ถูกกันมันมีหลายปัจจัยมากๆ แต่เป็นว่าชนเผ่าเหล่านี้รบกันเองไม่เคยสงบเลยนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยจะยิ่งใหญ่ได้ยังไงกันล่ะในเมื่อมัวแต่ตีกันเองอยู่ และทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับผมเมื่อเด็กชายที่มีชื่อว่าเทมูจินได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ครับเขาคนนี้เนี่ยแหละก็คือเจงกิสข่านที่เรารู้จักกัน ตอนแรกเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่พิเศษอะไรนะครับผมเกิดมาในหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความสำคัญในชนเผ่ามากเท่าไหร่พ่อของเขาเองเนี่ยแม้ว่าจะเป็นหัวหน้าเผ่านะครับผมแต่ก็เป็นตระกูลเล็กๆและพ่อของเขาเนี่ยก็ถูกวางยาจนเสียชีวิตไปด้วยทำให้ชีวิตในวัยเด็กของเทมูจินเนี่ยมันยากลำบากเหลือเกินตัวของเขาเองเนี่ยเคยลงมือฆ่าพี่น้องของตัวเองด้วยนะครับนี่ก็นับได้ว่าเป็นวีรกรรมสุดขั้วของเจงกิสข่านเลยแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เขาก็ยังเป็นแค่เทมูจินเด็กหนุ่มทั่วไปอยู่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อหนุ่มน้อยของเราได้รู้จักกับความรักครับในตอนที่เขาอายุ 19เนี่ยเขาก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขานั่นก็คือสีภรรยาของเขาที่นับได้ว่าเป็นภรรยาคนสำคัญที่สุดเพราะว่าต่อจากเนี้ยพอเขายิ่งใหญ่เขาก็จะมีเมียมีนางสนมอะไรเต็มไปหมดเลยครับแต่เขาเองเนี่ยก็ยังมีเมียคนแรกอยู่ตลอดนะครับเธอคนนี้คือบอเตนั่นเองและท่านผู้ชมครับความยิ่งใหญ่ของเจงกิสข่านมันเริ่มต้นจากความรักเนี่ยแหละเพราะว่าสงครามทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นจากการที่ว่าตัวของบอเตนั้นได้ถูกอีกเผ่าที่มาบุกเผ่าของเตมูจินเนี่ยลักพาตัวไปครับก็เลยต้องเกิดเป็นสงครามที่จะนำกลับมาแล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็สามารถนำเมียของเขากลับมาได้จริงๆครับและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการทำศึกของเตมูจินนั่นเองต่อจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำสงครามเพื่อที่จะรวบรวมชนเผ่ามองโกให้กลายเป็นหนึ่งเดียวให้จงได้ซึ่งไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนครับแล้วถามว่าทำไมเตมูจินนั้นถึงสามารถทำได้เขาทำได้ด้วย3ประการหลักๆนั่นก็คือ 1 ตัวของเขานั้นตบรางวัลให้บำเหน็จกับคนเนี่ยไม่ได้ตามชาติกำเนิดครับไม่ได้ให้ยศถาบรรดาศักดิ์ตามชาติกำเนิดแต่ให้ตามคุณงามความดีนั่นเองนี่นับได้ว่าเป็นระบบที่ใหม่มากๆในยุคของเขานะครับผมเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นปัจจุบันแต่สมัยก่อนนะชาติกำเนิดเนี่ยแทบจะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณแล้วแต่เตมูจินบอกว่าไม่เป็นไรคุณจะเป็นใครไม่รู้ถ้าคุณเก่งเนี่ยเดี๋ยวคุณได้รางวัลเดี๋ยวคุณได้ตำแหน่งอันเนี้ยทำให้มีคนเนี่ยเข้ามาร่วมกองทัพของเขามากมายครับ2นะครับผมเวลาเตมูจินเนี่ยเข้าไปยึดอีกเผ่าเข้ามาได้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเขาจะปล้นออกมาแล้วก็ทำลายให้สิ้นซากฆ่าทุกคนให้เรียบเขาอ้าแขนรับคนเหล่านั้นเข้ามาครับเหล่าไพร่เหล่าคนทั่วไปธรรมดาเนี่ยก็ได้ถูกรวมเข้ามาในอาณาจักรมองโกซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยก็ได้คะแนนเสียงจากประชาชนมากขึ้นไปอีกแต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะรักเขามันก็คงมีคนที่คิดอยากจะทรยศด้วยแต่ด้วยระบบที่3เนี่ยแหละทำให้การทรยศมันยากเหลือเกินนั่นก็คือเขาเนี่ยได้เอาทหารที่ไปยึดมาได้นอกจากประชาชนก็จะมีทหารมีอะไรมาด้วยถูกไหมเอาทหารที่ยึดมาได้เนี่ยปกติแล้วเราอาจจะโอเคกองทัพหมู่บ้านที่1อยู่นี่กองทัพหมู่บ้านที่2อยู่นี่แต่ไม่เทมูจินเนี่ยเอามารวมกันครับเอาทหารที่ยึดมาได้เข้ามารวมในกองของทหารของตัวเองสลับ shuffle กันไปเพื่อไม่ให้ กองทัพกองหนึ่งเนี่ยหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยมันสามารถรวมตัวเป็นปึกแผ่นแล้วก็คิดกบฏเข้ามาได้ แยกกันแยกพวกเขาออกมา แล้วก็รวมเข้ากับคนของตัวเองทำให้สร้างความจงรักภักดี แล้วก็ลดอัตราการเกิดการกบฏขึ้นมาได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยด้วยเทคนิคเหล่านี้ แล้วก็อาจจะมีเทคนิคอื่นๆ อีกมากมายที่เราไม่ได้mention ถึง แต่หลักๆเนี่ยสามอันเนี้ยทำให้เตมูจินนั้นสามารถรวมเผ่าต่างๆของมองโกให้เป็นปึกแผ่นได้ และเมื่อเขารวมเผ่ามองโกให้เป็นปึกแผ่นได้ เขาก็ได้สถาปนากลายเป็นเจงกิสข่านนั่นเอง ผู้นำแห่งมองโกทั้งมวล จากชนเผ่าเล่ร่อนที่ดูจะไม่ได้มีอนาคตอะไรนะตอนนี้เมื่อคนเหล่านี้รวมตัวกันได้ นั่นแปลว่าพวกเขาสามารถมองไปหาฝันที่ใหญ่ยิ่งกว่าเดิมได้แล้ว และในสังคมมองโกเองเนี่ยก็เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเยอะมากๆด้วยนะครับทำให้เจงกิสข่านเองเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผู้นำทัพ แต่เป็นทั้งผู้นำทางจิตวิญญาณไปด้วย เป็นผู้นำทางศาสนาไปด้วย โดยคนมองโกเนี่ยเขาก็มีเทพเป็นของตัวเองนะครับผม โดยมีเทพต่างๆ มากมาย และมีเทพสูงสุดที่ชื่อว่าเทงกิรี ตัวของเจงกิสข่านนั้นมีความเชื่อว่าเทงกิรีนั้นต้องการให้เขาครองโลกทั้งใบ เพราะฉะนั้นใครที่ขวางทางตัวของเขา มันจะต้องถูกทำลาย และแน่นอนมันก็เป็นไปดังที่เจงกิสข่านได้พูดเอาไว้ มองโกได้ออกขยายอาณาเขตของตัวเอง และพวกเขานั้นก็ประสบความสำเร็จมากมาย ซึ่งถามว่าทำไมมองโกนั้นถึงประสบความสำเร็จเหลือเกิน นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นเก่งเรื่องการขี่ม้าเหลือเกินครับ ทหารมองโกที่โด่งดังคืออะไร คือทหารม้าธนูนั่นเองนะครับผม ชาวมองโกเองเนี่ยเกิดมาก็ถูกสอนขี่ม้ามาตั้งแต่เด็กแล้วทำให้พวกเขาเนี่ยขี่ม้าเก่งกว่าคนอื่นๆเป็นอย่างมาก และนอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังต้องล่าสัตว์อีกนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยเอา2อันนี้มารวมกัน ขี่ม้าก็เก่ง ยิงธนูก็แม่น นั่นแหละทำให้พวกเขาอ่ะกลายเป็นเหมือนรถถังในยุคโบราณเลยครับ ทหารราบทหารเท้าเนี่ยไม่ได้เรื่องยากของมองโกเลย และเวลามองโกไปเจอเมืองใหญ่ๆเนี่ยถามว่าม้ามันจะทำลายกำแพงได้ยังไง มองโกไม่ได้เก่งแค่นั้นครับ จุดที่1เนี่ยก็คือ 1 เลย มองโกเก่งเรื่องทหารม้าทำให้การรบในสมรภูมิแบบ open field แบบสนามที่เป็นทุ่งโล่งเนี่ยมองโกแทบจะเก็บชัยชนะได้อย่างไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเมืองเนี่ยนะครับมองโกก็ฉลาดไปกว่านั้น แม้ว่าเวลามองโกยึดเมืองเนี่ยจะฆ่าผู้คนไปมากมาย แต่มองโกเองให้ความสำคัญกับคนที่มีความสามารถเป็นอย่างมาก นั่นทำให้พวกเขาเนี่ยเก็บคนที่มีความสามารถเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน นักบวชหรือแม้แต่วิศวกรนักวิทยาศาสตร์เองก็ตาม ตรงนี้ทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะกำแพงหินที่ยิ่งใหญ่ได้ นั่นก็คือการเอาวิศวกรนั้นมาสร้างเทคโนโลยีในการยึดเมืองต่างๆทำให้มองโกเนี่ยไม่ได้เป็นเทพแค่เรื่องการขี่ม้า แต่ยังเป็นเทพเรื่องการยึดเมืองด้วยนั่นเองครับ และอย่างที่ 3 เองที่ผมชื่นชอบกับระบบการบริหารของมองโกเนี่ยนั่นก็คือระบบการบริหารของมองโกเป็นระบบที่ให้ผู้หญิงเนี่ยมีอำนาจเยอะนะครับผมโดยปกติแล้ว ถ้าเรามองไปในยุคโบราณเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่จะถูกมองเป็นสิ่งของ แล้วก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรสำคัญ แต่ในสังคมมองโกนี่เองเนี่ยทั้งผู้หญิงและผู้ชายต่างมีหน้าที่สำคัญทั้งนั้น ผู้หญิงเองมีหน้าที่ในการดูเรื่องการค้าขาย ดูเรื่องอาหารการกิน แล้วก็ดูเรื่องไปถึงการย้ายเต็นท์ต่างๆด้วย ก็คือเป็นคนดูแลเรื่องในบ้านเนี่ยแหละ แต่ในบ้านตรงนี้มันหมายถึงในบ้านที่แปลว่าทางอาณาจักรนะครับ ก็มีผู้หญิงเนี่ยเข้ามาช่วยบริหารเยอะ ก็ทำให้ลดภาระของผู้ชายไปได้ทำให้ผู้ชายเนี่ยโฟกัสไปที่การรบซะมากกว่า ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้อาณาจักรมองโกเนี่ยยิ่งเติบโตอย่างทวีคูณ ในยุคของเจงกิสข่านเอง ตัวของเขานั้นได้สามารถขยายอาณาจักรไปได้ทางตะวันออกจากการทำลายควอเรสเมียน Empire และรวมไปถึงจัดการอาณาจักรจีนตอนเหนือ แต่ความยิ่งใหญ่ของมองโกไม่ได้จบลงที่เจงกิสข่านครับ ในตอนที่เจงกิสข่านตายเขาก็ได้เรียกลูกๆของเขาที่เป็นลูกคนสำคัญทั้ง 4 คนไป ประกอบไปด้วยโจจิ ชากาไท โอเกได แล้วก็โตรุย ตัวของเจงกิสข่านได้บอกว่า ตัวของพ่อนั้นได้สร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา แต่ชีวิตของพ่อนั้นสั้นเกินไปที่จะครองโลกทั้งใบ และนั่นเป็นภารกิจที่พ่อนั้นจะทิ้งเอาไว้ให้กับพวกลูกๆ และแน่นอนนะครับผมด้วยสายเลือดของเจงกิสข่านร้อนแรงในร่างกายเหล่าลูกๆของเจงกิสข่าน และรวมไปถึงลูกหลานมากมายเนี่ยเจ้าชายเจ้าหญิงต่างๆ ก็ได้ช่วยกันทำให้อาณาจักรมองโกเติบใหญ่ขึ้นมายิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกมากมาย ภายใต้การปกครองของลูกหลานของเจงกิสข่าน ในช่วงปี 1230 มองโกก็ได้ขยายอิทธิพลตัวเองไปยังเอเชียกลาง และบุกไปยังรัสเซียที่ถล่มจนราบเป็นหน้ากลอง นอกจากนี้เองในปี 1241 มองโกก็ยังได้บทขยี้กองทัพยุโรปจนสิ้นซาก และต่อจากนั้นมองโกก็ได้เพ่งเล็งสายตาไปที่อาณาจักรอิสลามอันแสนยิ่งใหญ่อย่างอาบาซิดคาลิเฟตมองโกได้กรีธาทัพจำนวนมากมายมหาศาล และสามารถทำลายอาณาจักรลงจนได้ จากการทำลายนครแบกแดดที่เป็นศูนย์กลางของโลกในตอนนั้น และหลังจากการล่มสลายของอาณาจักรอิสลาม ก็ถึงคราวจีนเป็นรายต่อไป จีนที่ณตอนเหนือเนี่ยก็ได้ถูกมองโกรวมมาแล้วก็เหลือเพียงตอนใต้ ด้วยฝีมือของกุบไลข่านก็สามารถพิชิตจีนและผนวกรวมจีนเข้ามาในอาณาจักรมองโกได้สำเร็จ มองโกณตอนนี้เองนับได้ว่ากลายเป็นศูนย์กลางของโลกใบนี้ และมองโกเองเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เรื่องการรบหรือสงครามแต่อย่างใด ในการที่มีอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้เนี่ยมันก็ทำให้การค้าบนโลกนั้นเฟื่องฟูขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ เส้นทางสายไหมนั้นได้กลายเป็นเส้นทางที่ยิ่งใหญ่สุดๆ และมองโกก็ได้สร้างระบบที่ทำให้สามารถขนส่งสินค้าเนี่ยจากอีกฟากหนึ่งของโลกไปยังอีกฟากหนึ่งของโลกได้อย่างปลอดภัย มีคำที่เล่ากันว่า ชายคนหนึ่งเนี่ยสามารถถือทองเอาไว้บนหัว แล้วเดินตั้งแต่สุดอาณาจักรมองโกฝั่งหนึ่งเนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกปล้นนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่มองโกได้สร้างให้กับโลกใบนี้ เมื่ออาณาจักรหนึ่งสามารถยึดครองพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลได้ ก็สามารถเอาอารยธรรมต่างๆ มารวมกันได้ ตรงนี้ก็ทำให้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มากับโลกได้มากมาย หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คงจะเป็นเครื่องปั้นเซรามิกหรือว่าพวก porcelain นะครับ ถ้าอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้มีสิ่งที่ดีของแต่ละฝ่ายมารวมกันได้ไงพออยู่ภายใต้อาณาจักรมองโกเนี่ยก็สร้างขึ้นมาได้ ทางมองโกเอาเครื่องปั้นดินเผาจากจีนเนี่ยมารวมจากสีย้อมสีน้ำเงินเนี่ยเอามาจากอิหร่านครับแล้วก็เอามารวมกันให้คนเนี่ยเอาสีน้ำเงินมา paint นะครับผมกลายเป็นเครื่องปั้นเซรามิกแสนสวยงามขึ้นมาหรือจะเป็นผ้าทองคำเนี่ยนะครับผ้าที่เอาทองเนี่ยใส่เข้าไปด้วยเอาทองเนี่ยถักเข้าไปด้วยก็ใช้ผ้าไหมจากจีนใช้ทองจากทิเบตแล้วก็คนถักเนี่ยจากแบกแดดนะครับเอามารวมกันกลายเป็น product ที่มีมูลค่ามากขึ้นน่าสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการเอาดินปืนจากจีนเนี่ยให้มันกระจายไปทั่วทางฝั่งของดินแดนเอเชียกลางและลามไปถึงยุโรปเลยด้วยนะครับผมก็นับได้ว่าในยุคนั้นเองเนี่ยนอกจากจะมีสงครามมีการทำลายแล้ววิทยาการวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆก็เจริญงอกงามไปมากมายเหมือนกันในเวลาเดียวกันด้วยและเมื่อการค้าสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆมันเจริญงอกงามขนาดนี้ก็ทำให้ราชวงศ์มองโกร่ำรวยมหาศาลเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้เลยนะครับผมพวกเขาร่ำรวยมากๆแล้วก็ยังสร้างระบบที่มีชื่อว่ายาม network ขึ้นมาด้วยนะครับหรือว่ายาม system เนี่ยไม่ได้หมายถึงยามที่เป็นคนรักษาความปลอดภัยนะอันเนี้ยยาม system เนี่ยมันคือระบบการส่งสารนะครับผมพูดกันง่ายๆก็เหมือนการส่งไปรษณีย์นั่นแหละสมัยก่อนเวลาเราจะส่งข้อความเนี่ยเราก็ส่งกันทางม้าถูกไหมแต่กว่าจะไปถึงเนี่ยก็ใช้เวลานานแล้วก็คนที่จะขี่ม้าไปส่งข้อความเนี่ยก็เหนื่อยมากๆด้วยครับยาม system เนี่ยก็คือการสร้าง outpost สร้างสถานีต่างๆเอาไว้ตามจุดมากมายเพราะอาณาจักรมันใหญ่มากๆไงมันไม่ได้สามารถใช้คนขี่ม้าคนเดียวส่งข้ามอาณาจักรกันได้แล้วเขาก็จะมีจุดพักต่างๆนะครับซึ่งจุดพักตรงนี้เองเนี่ยไม่ได้แค่ให้คนขี่ม้าไปพักนะแต่เป็นการส่งต่อเนี่ยให้กับคนขี่ม้าคนใหม่จะได้ไม่ต้องมีใครเหนื่อยเกินไปครับ1ไป2 2ไป3 3ไป4ก็คือผลัดกันคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็ได้พักโดยในป้อมต่างๆเนี่ยก็จะมีอาหารการกินมีที่นอนมีม้าเผื่อสำรองอะไรไว้ให้ตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เป็นระบบที่ทำให้มองโกนั้นสามารถกำกับดูแลอาณาจักรอันแสนยิ่งใหญ่นี้ได้เพราะว่าอาณาจักรใหญ่มากๆแล้วสมัยก่อนไม่ได้มีแบบโทรศัพท์คุยกันได้อะมันก็ต้องส่งข้อความกันแบบนี้นี่แหละและด้วยระบบนี้ก็ทำให้ข้อความอะไรอะส่งกันถึงได้เร็วมากๆแล้วถามว่าอาณาจักรอันแสนยิ่งใหญ่นี้นั้นมันจะสามารถคงอยู่ตลอดไปได้ไหมแล้วใครกันล่ะจะหยุดมองโกได้ตอนนี้เขาสามารถชนะได้ทุกคนมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่หาเกินผู้ใดจะทัดเทียมและคำตอบนั้นก็คือมองโกเองนั่นแหละ อาณาจักรนั้นถ้าเจอกับศัตรู ถูกจัดการไปแล้วก็ยังสามารถลุกขึ้นมาใหม่สร้างกลับมาใหม่ได้ แต่ถ้ามันแตกจากภายในมันคงไม่สามารถกลับมาเป็นแบบเดิมได้อีกต่อไปแล้วและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมองโกจริงๆแล้วการแตกแยกของมองโกนั้นมันไม่ได้แตกในวันเดียวครับแต่มันแตกมาเรื่อยๆแตกมาทีละนิดเป็นเหมือนรอยร้าวเนี่ยค่อยๆแตกขึ้นแตกขึ้นไปเรื่อยๆในรุ่นแรกเนี่ยเจงกิสข่านคนเดียวสบายอยู่แล้วแล้วก็รุ่นลูกเนี่ยนะครับผมก็ให้โอเกไดข่านที่เป็นลูกคนที่3เนี่ยขึ้นมาเป็นข่านผู้ยิ่งใหญ่คนต่อไปตรงนี้เองเนี่ยก็ยังเป็นจุดที่มองโกยังรวมกันได้อยู่แต่พอมาถึงรุ่นหลานรุ่นเหลนเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะแย่งอำนาจกันเองมีการแบ่งดินแดนของมองโกออกเป็น4ส่วนนะครับผม และไอ้4ส่วนนี้ก็มักจะทำสงครามสู้กันเองครับกลายเป็นว่ามองโกเนี่ยตีกันเองรบกันเองฆ่ากันเองทำให้สุดท้ายแล้วความฝันอันยิ่งใหญ่ของเจงกิสข่านที่จะรวมโลกให้เป็นปึกแผ่นรวมโลกใบนี้ให้เป็นหนึ่งเดียว ก็ล่มสลายลงผ่านความแตกแยกภายในแต่อารยธรรมของมองโกก็ยังไม่ได้สิ้นสุดลงแค่นั้นเพราะถึงแม้ว่าณปัจจุบันมองโกจะกลายเป็นประเทศเล็กๆแต่อาณาจักรต่างๆที่เคยถูกปกครองโดยมองโกเนี่ยนะครับก็ได้รับอิทธิพลไปมากมายโดยได้รับอิทธิพลหลักๆเนี่ยมันก็แบ่งได้เป็นตาม4ส่วนที่มันถูกแบ่งออกมานี่แหละในบริเวณจีนนั้นก็คือราชวงศ์หยวนของกุบไลข่านบริเวณอิหร่านก็กลายเป็นอิลคาเนตที่ได้รับวัฒนธรรมของเปอร์เซียเข้ามาทางฝั่งของชากาไทคาเนตที่มีติมัวมีบาบัวก็ได้กลายเป็นราชวงศ์โมกุลของอินเดียและโกลเด้นฮอร์ดที่อยู่ด้านบนนั้นก็ได้ปกครองบริเวณรัสเซียมานานแสนนานจนกระทั่งหมู่บ้านเล็กๆที่มีชื่อว่ามุสโควีได้เรืองอำนาจและต่อต้านมองโกและสามารถสร้างอาณาจักรรัสเซียขึ้นมาได้และสุดท้ายความยิ่งใหญ่ของมองโกนั้นก็เหลือเพียงความทรงจำให้กับชาวโลกได้รับรู้นั่นเองครับและก่อนจะจากกันเนี่ยนะครับผมเราเอาเรื่องราวของเจงกิสข่านมาเล่าให้ทุกคนเป็นออเดิร์ฟซะหน่อยดีกว่าเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปเจาะมองโกแบบละเอียดมากๆเลยอันนี้เป็นเหมือนการพูดรวมๆมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่เริ่มต้นที่เริ่มจากชายคนเดียวจริงๆนั่นก็คือเจงกิสข่านแล้วจากนั้นมันก็ค่อยๆล่มสลายลงผ่านการบริหารงานของรุ่นหลานรุ่นเหลนของเขาที่เริ่มจะตีกันเองแตกกันเองตัวของเจงกิสข่านเองเนี่ยมีแบบ fun fact ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเขาอยู่เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับตัวของเจงกิสข่านเองเนี่ยรักบอเตมากๆแต่เขาก็ไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงมากมายจนเรียกได้ว่าถูกขนานนามว่าเป็นพ่อของโลกใบนี้เพราะณปัจจุบันนี้เองเนี่ยมีลูกหลานที่สายตรงมาจากเจงกิสข่านเลยเนี่ยนะครับหลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้มากกว่า16ล้านคนนะครับผมเยอะมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าอาณาจักรมองโกจะล่มสลายไปแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วก็เราไม่ได้เห็นพวกสถาปัตยกรรมพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นโดยมองโกสักเท่าไหร่อย่างแบบอารยธรรมยุคโบราณเนี่ยมักจะสร้างพวก monument เอาไว้ถูกไหมเพราะว่าอย่างอียิปต์ก็มีพีระมิดมีสฟิงซ์จีนก็มีพระราชวังต้องห้ามมีพระราชวังนู้นพระราชวังนี้อยู่ทั่วโลกเลยสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆโคลอสเซียมในกรุงโรมนู่นนี่นั่นเขาก็มักจะสร้างทิ้งกันเอาไว้แต่มองโกเนี่ยไม่ได้สร้างอะไรแบบนั้นเอาไว้นะครับผมแต่ร่องรอยของอารยธรรมเนี่ยยังคงฝังรากลึกอยู่นะว่าที่ที่มองโกเคยยึดครองอ่ะก็ยังเทิดทูนเจงกิสข่านอยู่มากๆเราจะสังเกตได้เลยอย่างชื่อคนแถบตุรกีเองแถบเอเชียกลางเองเนี่ยนะครับหรือแม้แต่รัสเซียเองเนี่ยก็จะมีชื่อชิงกิสอยู่เยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งมันก็มาจากเจงกิสข่านนั่นแหละนะครับโดยเจงกิสเราจะอ่านในภาษาอังกฤษว่าเจงกิสแต่ถ้าไปอ่านในภาษามองโกจริงๆเนี่ยจะอ่านว่าชิงกิสนั่นเองเขาก็เลยชื่อชิงกิสกัน อย่างนักมวยที่มาต่อยในไทยดังมากๆเนี่ยก็มีคนหนึ่งอยู่ชื่อชิงกิสอาราซอฟนะครับชิงกิสตรงนี้ก็มาจากเจงกิสข่านนั่นแหละครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยในประเทศมองโกถึงแม้ว่าณปัจจุบันจะไม่ได้เป็นมหาอำนาจของโลกใบนี้แล้วแต่ในประเทศของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงรักแล้วก็นับถือเจงกิสข่านเป็นอย่างมากหากคุณเคยไปเที่ยวมองโกเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าชื่อของเจงกิสข่านแม่งอยู่ทุกที่นะครับผมถูกเอาไปตั้งเป็นทุกอย่างตั้งแต่ยี่ห้อน้ำยี่ห้อเหล้ายี่ห้อเสื้อผ้ายี่ห้อเครื่องใช้ทุกอย่างอ่ะมีแต่คำว่าเจงกิสข่านหน้าเจงกิสข่านเต็มประเทศนี้เลยนะครับจะเรียกได้ว่าเป็นประเทศของเจงกิสข่านก็ได้เลยนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ของอารยธรรมมองโกในยุคปัจจุบันนี้นะครับและนี่ก็คือการสรุปเรื่องราวของอาณาจักรมองโกตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนจบภายใน 20 นาที จริงๆแล้วมองโกยังมีเรื่องให้เล่าอีกมากมายนะครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามเล่ามาเรื่อยๆแล้วกันคลิปนี้ก็เป็นสรุปให้ฟังง่ายๆก่อนทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋อมองโกเป็นยังไงมายังไงนะครับแล้วเดี๋ยวในเวลาต่อมาเนี่ยเราจะทำคลิปเจาะกันมาทีละเรื่องทีละเรื่องไปเลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Battle of Humankind หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ